สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะเริ่มเรียนเรื่องใหม่กันแล้วค่ะอ่ะ ก็คือเรื่องของทศนิยมนะคะ อ่ะก่อนอื่นนะคะให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะไปที่หน้าหกสิบหกค่ะ เปิดแบบฝึกหัดรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะไปที่หน้าหกสิบหกค่ะ แล้วนักเรียนจะเจอกับแบบฝึกหัดบทที่สองนะคะเรื่องทศนิยมค่ะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ สำหรับทศนิยมนะคะก็คือค่าของจำนวนเต็มนะคะที่แบ่งออกเป็น ส่วนสิบส่วนร้อยและส่วนพันค่ะ ในที่นี้นะคะถ้าส่วนสิบ มันจะมีค่าเท่ากับหนึ่งตำแหน่งนะคะ ส่วนร้อย จะมีค่าเท่ากับสองตำแหน่ง ส่วนพัน จะมีค่าเท่ากับสามตำแหน่งค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องการเขียนเศษส่วนนะคะให้อยู่ในรูปของทศนิยมค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ จากโจทย์นะคะเขาบอกว่าให้เขียนในรูปของทศนิยมเนาะข้อหนึ่ง สี่ส่วนสิบ อ่ะทีนี้สี่ส่วนสิบ ทศนิยมมันจะต้องมีจุดใช่ไหมคะอ่ะก่อนอื่นให้นักเรียนเขียนจุดไว้ก่อนนะคะจุดสี่ส่วนสิบทีนี้ส่วนสิบเมื่อกี้ครูบอกว่ามันเป็นหนึ่งตำแหน่งใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นหลังจุดนะคะหลังจุดไปทางขวามือของนักเรียนนะคะจะต้องมีตัวเลขหนึ่งตัวค่ะอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็เติมสี่ตรงนี้ลงไปก็จะได้ ศูนย์จุดสี่ นั่นเองค่ะ ทีนี้ข้อที่สองนะคะมันเป็นส่วนร้อยใช่ไหมคะ ส่วนร้อยมันเป็นทศนิยมสองตำแหน่งใช่ไหม อ่าทีนี้ทศนิยมสองตำแหน่งเก้าส่วนร้อย เราก็ใส่เก้าไว้หนึ่ง ตัวเสร็จแล้วทีนี้ หลังจุดทศนิยมมันจะต้องมีสองตัวเลขใช่ไหมคะถึงจะเป็นสองตำแหน่งเพราะฉะนั้นเราก็เติมศูนย์ให้มันค่ะ ก็จะได้ ศูนย์จุดศูนย์เก้า นั่นเองค่ะ ส่วนข้อที่สามนะคะ ห้า หก เจ็ดส่วนด้วย หนึ่งพัน หนึ่งพัน มันเป็นสามตำแหน่งใช่ไหมคะ สามตำแหน่งทีนี้ ตัวเลขข้างบนมันมีสามตัวแล้ว หลังจุดทศนิยมเราก็เติมห้า หก เจ็ด แล้วข้างหน้าจุดทศนิยมเราก็ใส่หนึ่งอ่ะใส่ไม่ใช่หนึ่งใส่ศูนย์ลงไปหนึ่งตัวนะใส่ศูนย์ลงไปหนึ่งตัว แค่นี้เองค่ะ อ่ะทีนี้ ส่วนข้อสี่ สามสิบเอ็ดส่วนสิบส่วนสิบมันเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งแต่ว่าตัวนี้มันเป็นสามสิบเอ็ดใช่ไหมคะ อ่ะสามสิบเอ็ดทีนี้อันนี้ให้นักเรียนมองแบบนี้นะคะให้นักเรียนมองว่าเป็นจำนวนเต็ม สามเศษหนึ่งส่วนสิบ อ่ะเมื่อมันเป็นจำนวนเต็มสามเศษหนึ่งส่วนสิบแปลว่า หน้าจุดนะคะหน้าจุด หน้าจุดทศนิยมจะมีตัวเลขหนึ่งตัวก็คือสามซึ่งมันเป็นจำนวนเต็มใช่ไหมคะ อ่ะทีนี้ หลังจุดทศนิยมมันเป็นส่วนสิบมันเป็นหนึ่งตำแหน่งเพราะฉะนั้น เราก็ใส่หนึ่งที่เหลือลงไปค่ะก็คือหนึ่งส่วนสิบตรงนี้ หรือให้เข้าใจง่ายๆเลยนะคะนักเรียนสามารถนับตัวเลขมาได้เลยค่ะถ้าส่วนสิบนะคะ มันเป็นหนึ่งตำแหน่งนักเรียนก็ดูตัวเลขที่อยู่ขวามือตัวสุดท้ายแล้วก็นับมาหนึ่งตำแหน่งก็คือตรงนี้ นักเรียนก็จะได้ สามจุดหนึ่ง ค่ะ ส่วนข้อที่ห้านะคะ ข้อที่ห้า สอง ร้อยห้าส่วนสิบอ่าส่วนสิบเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง เราทำแบบที่ครูบอกก็ได้นะคะก็คืออ่ะเดี๋ยวเขียนลงไปเลยก็ได้สองร้อยห้าเนาะอ่ะทศนิยมหนึ่งตำแหน่งแปลว่าเราต้องนับตัวเลขมาจากข้างหลังใช่ไหมคะเราก็ใส่จุด ลงไปก็จะได้ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งคือส่วนสิบ คำตอบก็คือ ยี่สิบจุดห้า นั่นเองค่ะ ง่ายๆใช่ไหมคะอ่ะทีนี้ ในแบบฝึกหัด สองจุดหนึ่ง ข้อหนึ่งใหญ่นะคะข้อหนึ่งใหญ่ มันจะมีด้วยกันทั้งหมดสิบข้อ ให้นักเรียนทำต่อนะคะข้อหกข้อเจ็ดข้อแปดข้อเก้าและข้อสิบ ทำถึงข้อสิบตรงนี้ก็พอนะคะวันนี้ โอเคสำหรับวันนี้พอแค่นี้เดี๋ยวเจอกันในชั่วโมงถัดไปค่ะบ๊ายบายค่ะ